ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 13 เมษายน 2565 นะครับเด้อผมอยู่ที่ ริมฝั่งโขง อำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมครับ นะครับ นี่คือป้ายนะครับที่ทางเทศบาลแพงเฮ็ดไว้คือสุดเขตแดนสยามนะครับ อันนี้ก็ที่เขียนว่า ฟ้าสาง ที่ฝั่งโขงนะครับ ผมยืนอยู่นี่คือบริเวณอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมครับมื้อนี้ผมมาอยู่นี่แหละครับ นะฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นประเทศลาวนะครับเด้อ อันนี้คือแม่น้ำโขงครับข้ามแม่น้ำโขงไปประมาณ 2 กิโล ก็สิเป็นบ้านบุ่งกวางครับที่มองเห็นอยู่นะครับของสปป.ลาว นะครับ เป็นแขวงคำม่วนนะครับเด้อ เอาจังใดผมสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ น้ำหิมโขงทายบรรยากาศทั่วไปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับเด้อนี่ผมนครตะลอนทัวร์นะครับอยู่ที่ อำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมครับ อยู่บริเวณริมโขงนะครับ ฟ้าสางที่ริมโขง อันนี้เป็นป้ายนะครับ ที่ทางเทศบาลบ้านแพงเฮ็ดไว้นะครับ สุดเขตแดนสยามนะครับ อันนี้สุดเขตแดนสยาม นะครับฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาวครับ นะครับ ที่มองเห็นนี่คือแม่น้ำโขง นะครับ เป็นแม่น้ำโขงนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่ง นะครับ ที่นี่ผมสิพาพี่น้องเบิ่ง เพิ่นเขียนไว้ เป็นหลักกิโลนะครับหลักกิโลบริเวณผมยืนอยู่นี่นะครับ ออกจากบ้านแพงมาประมาณจาก กิโลหนึ่งเลยครับก็เป็นบ้านดอนแพงนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ของอำเภอบ้านแพง บริเวณริมโขงนะครับ เด้อ เอามื้อนี้วันที่ 13 เมษายน 2565 นะครับ ผมก็มาอยู่นี่นะครับ อันนี้คือหลักกิโลใหญ่ๆนี่ นะครับ บ้านดอนแพง นะครับ บ้านดอนแพง0 กิโลคือบริเวณที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับ บุงกวาง 2 กิโล บุงกวางนี่หมายถึง หมู่บ้านของ ประเทศลาวนะครับพูนครับข้ามฝั่งโขงไป นะครับ เขียนไว้ว่า 2 กิโลก็หมายความว่าข้ามแม่น้ำโขงไปนี่บริเวณนี้นะครับ ไปที่บ้าน บุงกวางนี่ 2 กิโลเมตรครับข้ามไปสปป.ลาวนะครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง เมิดก่อนครับ เอานี่คือนครพนมนะครับ จากนี่แหละไปจากบ้านดอนแพงนี่ครับไป จังหวัดนครพนม 92 กิโลเมตร ไปท่าแขก 99 กิโลเมตร ไปอุบลราชธานี 365 กิโลเมตรนะครับ ไปกัมพูชา 780 เมตร เนาะผมจะพาพี่น้องเบิ้งทั้งสี่ข้างนะครับ เพิ่นเขียนไว้ นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ทางเทศบาลเพิ่นปลูกไว้ นี่ยายติ๊กเด้อนี่เอาโฮมมาให้นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ฮ้อนหลายจ้าบ่
พู้นนะครับ ลูกสาวกับหลานนั่งอยู่ครับมื้อนี้ พู้น อยู่โฮมครับ
ต้นนี้หยังนี่เนี่ย งามๆ มึงเลย
เป็นต้นหยังล่ะ
ไม้ดอกไม้ประดับ ใบมันงามค่ะ
สีดีเนาะ เอายายติ๊กสอนต้นไม้ <laughs> เอามีหดอย่างดี เอาเบิ่งด้านนี้ครับบาดนี้ ไปขอนแก่น 288 กิโลเมตร ไปพิษณุโลก 529 กิโลเมตร ไปเชียงใหม่ 806 กิโลเมตร ไปประเทศเมียนมาหรือพม่านะครับ 1,645 กิโลเมตร เอา เป็นความรู้ครับ เป็นความรู้ที่ทางเทศบาลบ้านแพงนะครับ เขียนให้เบิ่งนะครับ เอาเบิ่งด้านนี้บาดนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ไปบึงกาฬนี่ 105 กิโลเด้อครับเด้อ ไปหนองคาย 208 นะครับ ไปเวียงจันทน์ 250 กิโล ไปมณฑลยูนนาน 780 กิโลครับ เอาเป็นความรู้ที่ทางเทศบาลบ้านแพงเขียนให้เบิ่ง เอาบาดนี้ผมสิพาพี่น้องเบิ่งริมโขงครับ เอาเบิ่งแม่น้ำริมโขง พู้นละยายติ๊กกับหลานอยู่โฮมพุ้นนะครับ เอาบริเวณนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ หาดทรายขาววิวเขาสวยนะครับ อันนี้คือบริเวณริมโขงนะครับ เพิ่นเฮ็ดป้ายไว้ หาดทรายขาววิวเขาสวยนะครับ เดี๋ยวนี้แม่น้ำโขงหลายกะบ่เห็นหาดนะครับเด้อ เอาสิพาพี่น้องเบิ่งทางด้านนี้ครับบาดนี้ ผมกำลังอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมครับ บริเวณนี้เป็นจุดติดลำแม่น้ำโขงนะครับ เขตชายแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับเด้อ เอานี่ อันนี้เขียนไว้ว่าจังไดครับนี่ สุดเขตแดนสยาม นี่ครับ สุดเขตแดนสยามที่อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับเด้อ นี่สุดเขตแดนสยามนะครับ ด้านนี้ที่เขียนว่าไดครับ ป้ายด้านนี้นะครับ ป้ายด้านนี้ก็จะเขียนว่าฟ้าสางที่ฝั่งโขงนะครับ นี่ ฟ้าสางที่ฝั่งโขงนะครับ ฟ้าสางที่ฝั่งโขง ด้านนี้ก็สิเป็นถนนเลียบริมโขงนะครับเด้อ ด้านนี้ก็สิเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นครัวริมโขงนะครับ ด้านนี้เป็นครัวริมโขงนะครับเด้อ ช่วงนี้เป็นสงกรานต์เพิ่นก็ปิดนะครับ นะครับ นี่คือบริเวณริมโขงแหละครับ บริเวณริมโขงนะครับ เป็นช่วงที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ ข้ามไปก็จะเป็นประเทศลาว บริเวณนั้นเรียกว่าบ้านบุ่งกวางนะครับ บ้านบุ่งกวางเป็นของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับเด้อ ข้ามแม่น้ำโขงช่วงนี้ประมาณ 2 กิโลเมตรครับนะแม่น้ำโขงก็ดีพูนละไปทางฝั่งลาวนะครับส่วนฝั่งไทยก็ดีเป็นหาดทรายลงไปนะครับเด้อนี่เด้อนะครับเป็นหาดทรายโอ้หวัดดีครับถ่ายรูปบ่ <laughs> เอาภาพสวยๆริมโขงนี่ครับกำลังเบิ่งประเทศลาวผมนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำโขงครับเป็นช่วงที่กว้างพอสมควรครับ2 กิโลเมตรนะครับเอายางเบิ้งนี่เป็นถนนเลาะริมโขงเด้อครับเด้อไปนี่นี่เป็นหลักกิโลเมตร อันนี้เป็นทางเข้าไปอำเภอบ้านแพงเอาหลักกิโลเมตรผมอ่านให้พี่น้องฟังแล้วนะครับ เอาว่าพี่น้องย่างเบิ้งเรื่อยๆนะครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ ในวันสงกรานต์นะครับเมื่อนี้วันที่ 13 เมษายน 2565 ครับ ประมาณจักบ่ายๆแก่ๆนี่แหละนะครับมื้อนี้ก็มากับยายติ๊กแหละโว้ยายติ๊กนั่งอยู่ห่มไม้หุ่นครับหุ่นนั่งอยู่ห่มไม้กับหลานนะครับพามาพักผ่อนครับมื้อนี้ <laughs> จอดรถไปห่มไม้กันนั่งเบิ่งริมแม่น้ำโขงนี่แหละนะครับ ด้านนี้ผมนี่พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับฝั่งไทยนี่สิเป็นหาดลงไปนะครับเนี่ยหาดทรายขาว เดี๋ยวนี้ก็น้ำโขงยังหลายอยู่ครับก็มองบ่เห็นนะครับเอาผมจะซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับพูนทางผุนคือบ้านของพี่น้องฝั่งลาวครับนะครับ เป็นสปป.ลาวนะครับเด้อผุนสปป.ลาวนะครับสปป.ลาวเรียกว่าบ้านบุ่งกวางนะครับนะครับของพี่น้องลาวนี่นะครับ เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับชื่อหมู่บ้านว่าบ้านบุ่งกวางนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ เป็นบ้านบุ่งกวาง แขวงคำม่วนนะครับ เพิ่นกะสิเฮ็ดสงกรานต์ได้ยินเสียงเพลงตึงๆอยู่ครับเอาได้ยินเสียงเพลงอยู่ครับนะครับเอาทายพี่น้องได้เบิ่งเด้อบ้านบุ่งกวางนะครับห่างจากบ้านดอนแพงไปกับประมาณ2 กิโลเมตรนะครับกับบ่ไกลครับ2 กิโลเมตรก็คือข้ามแม่น้ำโขงไปนี่นะครับก็สิเป็นบ้านบุ่งกวางนะครับของพี่น้องลาวนะครับสปป.ลาวแขวงคำม่วน แม่น้ำโขงช่วงนี้สีกว้างครับ2 กิโลเมตรนี่ก็ถือว่ากว้างเติบเด้อครับเด้อได้ยินเสียงเพลงอยู่ครับนะครับได้ยินเสียงเพลงอยู่ จากบ้านบึงกวาง โอ้แดดจังหน่อยเดี๋ยวผมดิพาพี่น้องเขาโฮมด้วยกันครับ เอาผมไปอยู่โฮมครับเพราะว่าผมเหลียวบ่เห็นเลยมันแดด หาโฮม หาที่ร่มก่อนนะครับ เป็นถนนเลียบริมโขงดีดีครับนี่ครับยังมาแรกนี่เหมาะเลยนะครับในการที่มาออกกำลังกาย นะครับเดินเล่นเย็นๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้แดดฮ้อนครับนี่ผมอยู่นี่ก็ประมาณสัก บ่าย 2 โมงนี่ก็ถือว่าแดดอยู่ครับ เดี๋ยวผมที่ข้ามไปอยู่โฮม นะครับข้ามไปโฮมอยู่โฮมนี่ครับผมที่อยู่โฮมนี่ผมที่ซุ่ม ฟังเล่าให้พี่น้องในเบิ้ง นะครับ นี่ได้โฮมแล้วครับบานนี่ เอาได้ยินเสียงเรืออยู่ครับเรือจาก พูดแหละครับทางพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อ นะครับพูดครับ เอา ซูมให้พี่น้องเบิ้งกันนะครับ เอาใกล้ๆเห็นบ่ครับเรือได้ยินได้เสียงครับ นะครับ ซูมเบิ้งพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อบ้านบุ่งกวางครับ โอ้ใกล้ๆนะครับ2 กิโลนะครับข้ามแม่น้ำโขงไปก็บ่ไกลครับ ได้ยินเสียงเพลงอยู่ครับคือสิเพิ่นเปิดเพลงสงกรานต์อยู่ นะครับ เอา ใกล้ๆกันนึงได้ครับนี่เด้อ นะครับแค่แม่น้ำโขงเมื่อขวางกันนะครับ สองฝั่งโขง นะครับพี่น้องไทยลาวก็มองเห็นกันอยู่นี่แหละครับเด้อ เอาเดี๋ยวนี้โควิด-19 ก็ข้ามไปมาหากันบ่ได้ นะครับธรรมดาแล้วบริเวณนี้สิเป็นด่านชั่วคราวนะครับ บริเวณอำเภอบ้านแพงนี่แต่ก่อนสิเป็นด่านข้าม ชั่วคราวครับจากบ้านบุ่งกวางนะครับข้ามมาอำเภอบ้านแพง นะครับพี่น้องทางบ้านบุ่งกวางก็ข้ามมาซื้อข้าวซื้อของมานั่นอยู่อำเภอบ้านแพงนี่แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นโควิด-19 ก็ปิดนะครับ เป็นด้านขามอีกอยู่ครับเป็นด้านอีกนะครับ ขึ้นไปอีกจักน้อยนี่ครับอยู่อำเภอบ้านแพงก็สิเป็นด้าน นะครับนี่ครับเอาพี่น้องเบิ้งคักเด้อ นะครับเบิ้งพี่น้องลาวครับเห็นกันอยู่นี่แหละ เอาผมนครตะล่อนทั่วก็เป็นซื่อกลางนะครับทายพี่น้องในเบิ้ง นะครับ ผมเดินทางไปใส่กับทายพี่น้องในเบิ้งนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับ อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม บริเวณ ได้ยินเสียงเพลงอยู่ครับบ่ไกล โอ้ย นะครับเอาเป็นบรรยากาศธรรมชาติ นะครับเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับของ ริมแม่น้ำโขงนะครับชายแดนระหว่างไทยลาวนะครับ เอาธรรมชาติ ถ่ายธรรมชาติพี่น้องเบิ่งครับ ได้ยินแต่เสียงเรือครับของฟังพี่น้องลาวได้ยินเสียงเรืออยู่ นะครับเรือแลนอยู่แต่ว่าเหลียวบ่เห็นครับเป็นคือหมอกนี่แหละ นะครับเพราะว่าย่ามนี่สิเป็นคือแสงหมอกหลาย นะครับมองบ่ค่อยเห็นปานใด เอาถ่ายพี่น้องในเบิ่งครับ เป็นหมอกสลัวสลัว นะครับแต่ว่าได้ยินเสียงเพลงอยู่ครับอยู่หุ่นได้ยินเสียงเพลง นะครับจากบ้านบุ่งกวางนะครับได้ยินเสียงเพลงมาอยู่ คือสิแม่นเสียงเพลงเล่นสงกรานต์นะครับของพี่น้องสปป.ลาวนะครับพูดนะครับ เดี๋ยวเห็นบ้านอยู่ครับนั่นเห็นบ้านเห็นฟังอยู่ใกล้ๆนี่ แต่ว่าข้ามไปหากันบ่ได้ครับ ข้ามไปหากันบ่ได้ย้อนโควิด-19 นะครับเด้อ กันบ่มีโควิด-19 ก็โอ้ยไปมาหาสู่กันสบายเลยครับนี่เด้อ นี่ครับใกล้ๆได้เห็นใกล้ๆนี่ครับบ้านบุ่งกวางนะครับ แขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับเด้อที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์นะครับ เอามื้อนี้ถ่ายธรรมชาติฟังโขงให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ จังใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับกด ไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะครับเด้อขอกำลังใจนะครับจากพี่จากน้องครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ